สาธุนะแม่แน่ พระอาจารย์มาด้วยใจ คุณแม่ถึงประทับใจ ขอมอบให้ในเดือนแห่งความรัก รักในพระธรรม มอบให้แม่เป็นของขวัญในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เฮาไปทำบุญหลายแล้ว มื้อนี้มาสร้างกุศล กุศลเด้อจะดับทุกข์ได้เด้อ บุญนี่ม่วนซื่นไปสวรรค์หกชั้น เที่ยวเฮ็ดเที่ยวสร้างอยู่หั่น โอ้ย บ่ทนได้แม่ แต่ถ้าแม่สร้างกุศลก็สิไปนิพพาน บันไดเนี่ยมีสามขั้น ทาน ศีล ภาวนา เฮาก็ไปทานแล้วก็กลับ ไปทานก็กลับ คันมันขึ้นสิไปนั่งเทิงเถียงนาก็ขึ้นขั้นหนึ่งก็ลงมานั่ง ขึ้นขั้นหนึ่งก็ลงมานั่ง ยืนจ่มอยู่หั่น แต่ถ้าแม่ให้ทาน ขึ้นบันไดขั้นสองสวดมนต์ ขึ้นขั้นที่สามภาวนา แม่สิได้ไปนอนอยู่เทิงศาลาแห่งธรรม ขาขึ้นห้าง เสยเตยเว้ยสำบาย ม่วนอิ่มอยู่พุ้นแม่นบ่ล่ะ แดดก็บ่ฮ้อน คนจ่มก็เสย คนฮ้ายก็เสย ลำพังบุญดับทุกข์ไม่ได้ ส่ำเฮาม่วน ส่ำเฮาถืกเลขกันนะ ดีใจเสียใจมานี่เป็นร้อยๆ ครั้งแล้ว วันนี้เรามาสร้างกุศลความฉลาด กุศลคือความฉลาด ฮู้จักคิด ฮู้จักดับทุกข์ ฮู้จักปล่อย ฮู้จักวาง ประเสริฐเลิศล้ำแท้เด้แม่ นี่ล่ะ มื้อนี้เฮาเอาบุญมาต่อยอดถึงกุศลเพียรแห่งการปฏิบัติ แบบเรียบง่าย มาด้วยใจ ถึงได้ใจแล้วก็ให้ประทับในใจ ให้ไปเลยมหาสมัยสูตรนี่ สวดโลดแม่ แล้วก็ปรารถนาเทียนเอา
ประทับใจทุกคน
บ่เคยได้ยินมา ประทับใจ
เห็นบ่
แต่ว่ามหาสมัยสูตรนี่บ่ได้สวด
แต่ว่ามีความรู้สึกว่าฟังพระอาจารย์มันได้เข้าถึง
แม่มีฐานบุญ ทุกคนมีฐานบุญ มื้อนี้เอาบุญมาต่อยอดเข้าถึงการเพียรปฏิบัติกุศลแบบเรียบง่าย บ่ต้องมีพิธีหยังหลายแม่ เฮาใส่ชุดขาวมานั่งสวดนี่เลย ธรรมะก็บ่ต้องอาราธนาพรหมมายาก ธรรมมาแล้ว แล้วหม่องเพิ่นอู้ยาวๆ ไปสารพันไปแปลอยู่หั่น ซั่วสิได้เทศน์ นั่งถ่าจนสิหลับ พิธีเยอะจัง <laughs> สิให้พรเด้ ใส่ทุกคนแผ่เมตตาไปที่ส่วนตน มาใกล้ๆ เอามาลาพรนี่นะ จะสิครั้ง ค่ำคืนนี้มาเจอกันให้ตั้งจิตปรารถนา ให้บารมีธรรมภิญโญยิ่งขึ้น แผ่ออกไปบิดามารดาถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอปรารถนาตั้งมั่นในพระธรรม เกิดชาติใดภพใดอย่าให้เคลื่อนจากพระรัตนตรัย ขอให้อยู่ในบวรพุทธศาสนา สวดบ่อยๆ ชาติหน้าแม่เกิดผู้ชายได้บวช สง่างามตามพระอุปศาสดา ทุกๆ คนเด้อ อ้าว อธิษฐานในใจ คิดสามรอบมาในค่ำคืนนี้ ในสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ เรามาสร้างความดี มาสร้างกุศล เปลี่ยนการปฏิบัติ ก็มีสิทธิ์ที่จะอธิษฐานบารมี ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงาน ครอบครัว ชีวิต ธุรกิจ หรือความปรารถนาสิ่งใดในใจในจิต ขอให้คิดในใจสามรอบเป็นส่วนตน อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป โรคทั้งปวงของท่านจงหาย อันตรายอย่าได้มีแก่ท่าน ขอให้ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน สัพพะมงคลจงมีแด่ท่าน เหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขอความสวัสดี ความโชคดี ความสำเร็จทั้งหลาย จงมีแด่ท่านตลอดกาลชั้นนั้นทุกเมื่อเทอญ